รักในความสันติ รักในธรรมชาติ เพื่อนและมิตรภาพตลอดกาล สวัสดีครับ ชาวคันทรีโรดทุกท่าน จากเทปที่แล้วเราพาท่านไปพบกับพระเอกและหนึ่งในสมาชิกโจรในมิวสิกวิดีโอเพลงคาวบอยหัวใจนักสู้ของ The Winchester Band กันไปแล้วนะครับ วันนี้เรามาตามล่าหาหัวหน้าโจรกันครับ มาดูซิว่าเขาจะให้ปากคำกับพวกเราว่ายังไงครับ
ครับผมสวัสดีครับผม JIT JANGKO
ครับ
ก็ เล่นเป็นหัวหน้าโจรซึ่งพาแก๊งโจรไปฉุดนางเอก ไป สู่ภูเขา
แล้วทำนานไหมฮะมิวสิกวิดีโอตัวนี้
ก็ประมาณ1 อาทิตย์อะครับประมาณ1 อาทิตย์
ฉากที่ประทับใจที่สุดเหรอครับ
จากที่ประทับใจที่สุดก็คือ ตอนบู๊นะครับ
ครับ
ต่อสู้กับพระเอกประทับใจมากตรงนี้ครับผม
เห็นว่าต้องพาม้าขึ้นเขาด้วยเหรอครับ
ครับก็ช่วงนี้มันฝนตกนิดหน่อยพาม้าบนภูเขามันค่อนข้างจะยากนิดหน่อย
อืม
แต่โดยภาพรวมแล้วส่วนตัวที่เรารักวิถีตรงนี้ครับวิถีตรงนี้ก็คือ มันสบายสบายสำหรับกลุ่มพวกเราครับคาวบอย1800ครับผม
ฉากที่ยากที่สุดครับ
จากที่ยากที่สุด ก็ จริงๆมันก็คือตอนที่เอาม้า ขึ้นภูเขานะครับเพราะว่าฝนมันตกมากเพราะว่าแล้วทางมันลาดชัน แต่ว่าเราทำงานกันโดยที่ตั้งใจที่อยากจะทำ วิถีของคาวบอย1800ของเรานี่ครับอยากให้มันลุล่วงไปด้วยดีก็คือโอเคอยู่ครับผม
อยากให้พี่จิตรพูดถึง อยากให้ฝากผลงานของผลงานที่ทำกับ The Winchester Band ในเพลงคาวบอยหัวใจนักสู้ครับ
ก็ผมจริงๆจริงๆแล้ววินเชสเตอร์แบนด์เนี่ยนะครับอย่างน้องตูหรือน้องไก่นะครับก็จริงๆเขาตั้งใจมากที่อยากจะทำในส่วนนี้ซึ่งมาตรงใจกับผมซึ่งผมรักวิถีทางของคาวบอยอยู่แล้วครับแต่ว่ามันคน พูดง่ายว่าสายงานอย่างเขาของวินเชสเตอร์เนี่ยก็เป็นดนตรี อย่างของผมก็คือไวเวชโชชอบอุปกรณ์บนหลังม้าชอบขี่ม้ายิงปืนผมประทับใจตรงนี้มากครับแต่ว่า สิ่งที่เรามารวมกันได้คือสร้างสรรค์ผลงานเพลงของวินเชสเตอร์
ครับ
ผมอยากเสนอ เพลง หัวใจ คาวบอยหัวใจนักสู้เพลงนี้นะครับ ให้ทุกคนช่วยกันพิจารณาดูว่าที่ผลงานที่พวกเราทำอย่างวินเชสเตอร์หรือว่าจังโก้ไวเวชโชนะครับลองติดตามดู